thả nhiều bạn không? Được nói toàn lẽ <laughs> <laughs> ờ, Hồn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ไญี่ปุ่มีน้าไม่หลดแล้วดีแล้แต่ก่อนนโอ้ยไม่แล้เฮีเห็นด้วยเออสบายดีเด้อถ่ายสบายดีเอซ กนคสบายดีพี่น <I am S 2> <aan> ้องสบายดีเด like no <laughs> <My S 2> ้อะไอ้คำแจงหวานหน้าะนะชาวตายน้องมันนี่เนาะบมเเห็นชาวตายเนาะผมเคยเห็นชาวตายด้วยนี่ไอ้ผมเคยเห็นจะเกี่ยอะไรเนาะเห็นจะในคลิปน้องอะไรผมเคยเห็นตัวจริงด้วยไอ้กอยนี่เคยเห็นเลยอเนาะไม่เห็นเลยเนาะเมื่อนี้พ่อไอ้เพิ่นไปบ้านหนองตายเนาะไปหลายๆคนพี่น้องเพราะว่าหนองตายเพิ่นซื้อแนวกินมาเห็ดมูกระทะเนาะพี่น้อง ถือเนี่ยมาเห็ดหมูกระทะกันเลยให้บบาหน้อยไปกินกันเนาะไปกินอยู่เชียงหน้ากับผมก่อนรั้ไปครับอ่าอีกอ้อยเนี่ยกับหลายคนพี่น้องออ้แลือเหลือเหลือเหลือเสี่ยดเลยนี่ ตอนนี้ทุกคนก็มาหอดเที่ยงตรงใจเนาะถึงนมาถึงน้าึงแม่ถึงแม่ปลาเปรี้ยวคุณละบรรยากาศดีขนาดเย็นดีเนาะสบายดีใช่สบายดีสบายดีสบายดีโอ้มือดีอาหารดีเนาะแกินคล้องแฉบนี่สบายดีพอสดีพอได้เนาะพอมาตะกลัวโรคมอลูกเออนี่เงน้ยตรงใจว่ะเป็นยังองโรมอไปปวดมันเจ็บนี่เจ็บหัวใจ เจ็บคางเดียวนี่ยะเจ็บมันโอ้วรแล้เขาก็ว่าความดนแม่กอดอักเสบแ่เขาไปยากายชุบยาออพราะเขาไปายชุบยาเขลดตดพออ้ยาคิดไหนลดพรไม่ห็น่อยพอกินกระเพอีกวยว่าแม่งพกระเพาะบ้านนแม่เอาพกันสิอันี้ได้ยังกินนา แนวเคยกินขี้พ่อเนี่ยเราสูบยากินกับพี่ตลหอดเนาะนี่ท่านเอือบเลยนะสบายดีไหมเม่อ้วนนะน้อ่งชินเ่ท่านใเอือบใหาเอือไปนกนี่น้องใต้เพิ่อนอ่าสื่อมากเับ ข้ากับบเป็นเนาะเพราะว่าบบเคยกินนะบอกั้าวจริงเอะน่ก็บวเลยกินก็ได้มาอันนี้มาให้แอซุกซราเพิ่นเคยเห็ดเรื่อยๆเนาะแอซุกมาข้าวให้เนาะกินยะกินซุกมาซุกคุณน่าเห็น ต่นเ้นด้ทงเอะ้อยนงต้ก็ดีใจเนาะเพราะว่าบาน้อยอันมากับไอ้อกอยในประกาศยะงายไอ้อกอยมาเด่นกันแหละก็ดีใจอันนี้ก็ o าพ y สิทิ์ืี่เออต้มกินตากินกันเลยไหนไปปะมุปะมุดก้วยเวลาเพชรจะซื้อไรเอาน้องไต้สบายดีก่อนขอได้สบายดีก่อนสบายดี ดีใจให้งอแกอยมากดีใจเนี่ดีใจเบิดถนจะมาดีใจกันเออันหลพอดีขามกินนันจะดองนะตื่สบายดีวะเจ้าสบายดีนี่รอเนาะหน่อยแน่ละ น้กงตายเห็ดไปซอยน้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 อยจักจีจะได้แล้วพออันนี้มาอีกดอันนั้นบ้าตัวกับบ้าคำสิงนะมาแด้วมัาเจขี้ขตดพอดีขบถิเลยเฮ้ยยวาบึงไทยพี่น้องเบึงน้งตายเพีนเชียนองน้าม่งเองน้าเออแม่ไล้นะไพ่คุดนีน้องตายว่าคุด ไอเอิ้อก้นนึกว่าจะขุดนี่โอ้พอาจะนี่ยพลังดีเนาะมาดีี่นาคำสิงเนาะมาตัวสบายดีนี่ที่สบายดีอันงา่นีิตองพีาัคนนี้บ่ได้นะงานนี้ผอดบวได้อือเออบ่าวถึงจะบวชสาวบวนได้เ้่หล ถ่ายบรรยากาศอยู่นี่เนาะไอ้คนเันมุกขีบย้าวกับเวนด้วยตลกเนาะนี่สบายดีสบายดีพี่น้องมากินนั้นกินอาหารังวันนี้กันจะเปลินยูโรปบอกทีเนี่ยเออไปกินมาดัน สบายดีไอ้คำเส้นสายกินเว้นบอกบันห้ปากนี่โบงบุกเลยนะกึงจะไอ้ไอ้กอยเนาะสบายดีมื่อนี้ครั้งแรกได้เนาะมามาหน้าหนองตายเนาะเออเคยเห็นก็ได้เห็นเนาะบ่นเคยเพายตะคิดว่าเขาตั้งเส้อยู่เนี่ยพายพายบอกเขาเอิญพายบาเนี่ยขันพายพายกันน่ำเนาะหน่ำน้องเหรอกันหน่ำน้องมันเป็นน้องไงสารพัดสารอืมสามสีแนี้เขามาเห็นโอ้มาอะไรพี่น้องเลย คำเตยคเมากเลยเพิ่งเอาู้าไยากไนอนน้อยก้อยบางคนนึนั่นสองคนฮะเออจะไหนสิลมเมนตายเลาวเป็นมาสองสาวเออพ่อรางตีเตาขืนหรืข้างบูนี่เรื่องก็บอกแม่เรือก็มัอไรนี่แม่อะไรเนี่ยไอ้สายก็ขู่แต่ว่มุกจี๋สาวนอยนะ ส้อนคอยเนเดอร์่อดพ่ฆกําลังิกันอจีบสาวเออขัดขัดขัดบวกไอ้คอยจนอึงแน่นอนงงอันนี้ไว้า๊อปเก่าแล้วอนนอ้เอาหมอตัวหนาเอากระดุมเขาไปน้ำกันนี่ถือเก้าหนึ่งประจันเออตัวหนักบ่เอากระกานน้ำลามลูกพักกันนั่งยังคือบบกิน ไไไดับตอนนี้นนี้ประสบปัญหาเนาะพี่น้องไข่มันบาะเนาะแบบหมอมันใส่ไผ่แหงหลายเออแล้วก็แปลอยู่เอได้บอกไหมได้ไหได้ค้แสงแต่หมออันเดียวนี่แหล่มันได้หมอได้มันไผ่บ่เพาะกันเนาะ ไอกบเสงกันยับใกล้ๆมันันยับดิไอกำซีเข้าไปในตี้เออไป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 ปุบได้ปได้ยูได้ยูเี่ยกราบต้อ่ซิมกันผู้ใดตัเอาแหงกสงตั้ไก้านี่อย่ากินแต่คนดยเดสงปอให้เบินดวยให้ ไวเบิ้งเบิ้งไจะมานั่งไี่ไเบ้งเนี่ยบเบิ้งแนอลองเบิ้งแบบนึงอือเ้เขาเดน้ต้นนี่เลยเขาปิดน้ำหอแรงเลยเบิ้งแต่เขาบกินกินอยู่แล้วพเจ้าสิบแปดสิที่จะออกไปก่อนบ่ได้อือกินเลหรอว่าสอออแบบเป็นไผ่ใหม่เคยใหม่บอเมื่อตะบทนี เออพอกัเมย์ราดุมเมเลยเมันมาเพาะกันยังไม่ได้กินจากไหนนั่งกินกันต้องประุกมันมไม่เลือดนะต้องพักดีดีเนียตัวครับก่อนสิสรุปครับกครับอร่อยอยู่วะบาเบ เราไม่ตืนมาเส็มันแพงนาดูสินะวันเราไม่มีนะเนี่ยกินไดมนันไม่อิ่มเลยเนาะเพราะว่ากินมาแต่บากินน้อยเดียว ยิบแล้วยิบเลยตอนนี้มันมอย่างมสป่มยังพอกับแอสายเนี่ยเไดกินเลยเห็นผู้สาก็ซื่นใจอิ่มเลยเนาะ

ฟักจบนไม้ทีอิงอย่โอยิงก็จะไม่ยิงนะเบิดโอ้บายอกแล้วพป่นน้องน้อยิ่มแล้วแซบครับสองคนจะมามีกินอยู่ไสมีคนนี้กับนนั้นยูหันเด้อมีกินอยู่ไสมีเบาคำสิงกับเบาคำตัยูหันเนา กินู่วันไห่เห็นู่วันหันเราสิขุดห้องน้ำเนาะห้องน้ำอยู่นนะครับจอดน้าไ่กขุดขุดบบ่ขุดเจะบ่ขุดไป่กําลังขุดนโตใส่ซาออกเจาะขุดมือเดียวหอตามมือแล้วมือเลยขุดได้ขุดได้ตอนเช้าตอนนี้บอยูบิงะไอส่เบิ้งบาอู่บิงนี่ เป็นยังไงจะได้เมันของตัวปิดกงเหีคเบ่ง่้องยังก่อมเบิอันนั้นเอาสเต็ปอันนั้นจีบส้าเพื่อนนะก่เ่อไอ้จีบสาวลูกตสกำลังฮิตกันตอนนี้เอาลูะเออเอาเนาะ ใชล้วคหินโมหิน้าไปดีอยู่เออโมววดนเาอยู่เพราะว่าเมี่ยมัน้นเนาะโอ้ยไอ้ยเอไปได้ไปขายม่วงวันนี้มาเฮามาเราต้องได้มีแนวติดใหม่ติดมือเมื่อม่วงหอมคับพอกรไม่์ปบบไห้แนนโมวงเมื่อปาดปักได้ไมัเน่ย สามกดสามถงเป็นเดือนเงินโบกเงินเฉาโบเทิงโบกเถิงเดือนขอยาวขันไหนข้ามแสงกินโมถุงเดือนได้อข้าำแสงแห่งมกเนาะไปเป็นหนึ่งสิมืออะไรเลยพี่น้องเมื่อแล้ววะนี่เมื่อก่อนเด้อะพอใจได้เมื่อนี่โอ้เดี่ยงทีมงานนี่แต่บักเถิกยิ้มกันพี่น้องได้ทั้งวงม่นนำเนาะข้าแข่งเนาะบรรยากาศก็ดีอ่ะไออารกอยขอยาว เดเนี่ยบราพีน้องเมืองเาท่านัน้าหันแหละต้องเวสะถกเคือหมอกันาเมืองเลยเนาะไปพี่น้องทามากกว่ฝากก็ได์เป็นกำลังใจเน่เด้อพอกันลิหนาเด้อพี่น้องเด้อพอกันลิหนาเด้ช บป <Bye. S 2> ายมันยบได้หนึ่งมานยบได้หนึ่งเน,นาะ <laughs> มาแล้ยำแล้วเออบายพี่น้อง